ท่านก็จะมาเตือนท่านหนักท่านจะมาเตือนผมเลยนะแล้วมีสิ่งมาเตือนว่าระวังนะ
เขามองว่ามันเป็นเรื่องงมงาย
เชื่อไม่เชื่อ แต่ผมเชื่อของผมครับผม แล้วแต่ศรัทธาของไทยของมันครับผม ผมคันชิตปู่ซุนเนินนะครับผม วันนี้ก็ได้เอาข้าวกับน้ำมาให้พ่อแก่ และก็ธูปเทียนและดอกไม้ และก็เป็นสะพานบุญให้น้องสาวหลานและก็พี่สาวที่มาจากนอร์เวย์เขามีโชคมีลาภผมว่าที่แล้วเขาก็ได้แสนกว่าบาท ผมก็เลยนึกถึงพ่อแก่ ผมก็มาที่นี่สี่ห้าครั้งแล้วครับผมทุกงวดผมก็จะมาที่นี่ เพื่ออธิษฐานขอพรให้ลูกค้าเขามีโชคมีลาภกับผม แล้วเขาก็มีโชคมีลาภผมก็เป็นสะพานบุญให้พ่อแก่
ทำไมตัวเองศรัทธาบูชาพ่อแก่
เพราะว่าที่บ้านผมเป็นลิเก เลยนึกถึงพ่อแก่ขึ้นหัวไว้ก่อนเลยครับ ท่านก็จะมาเตือนท่านหนักท่านจะมาเตือนผมเลยนะแล้วมีสิ่งมาเตือนว่าระวังนะ
เขามองว่ามันเป็นเรื่องงมงาย
เชื่อไม่เชื่อ แต่ผมเชื่อของผมครับผม แล้วแต่ศรัทธาของไทยของมันครับผม ผมก็อธิษฐานครับผม แต่ว่าผมไม่เอ่ยจะถวายนั่นถวายนี่แต่ว่าอธิษฐานให้ปกป้องปกรักษาให้ลูกหลานมีโชคมีลาภได้มาแล้วก็จะนำมาถวายท่านครับชวนสายมูนะครับพ่อแก่เนี่ยผมก็ได้มาที่นี่สี่ห้าครั้งแล้วครับผม แล้วลูกค้าของผมก็มีโชคมีลาภกับผมบ่อยครับ ลูกค้าปังทุกงวดผมก็ปังไปด้วยครับผม